แล้วก็จะมารีวิว My Snack นะครับแค่ระเบิด โอเค กัน โว้ย แกะไม่ออก ออกแล้วออกแล้ว My Snack ครับ ปิดด้านนะมาเลยทุกคนกันหนูกันเลย
You didn't have to cut me off.
มันหวานมันมันเย่ มันหวานหวานมันมันนะ แล้วกินไหม ไอ้กล้อง
นี่นะ
รสชาติมันแปลกๆอ่ะแต่มันหวานมันมันอ่ะ
เฮ้ยแต่อร่อยนะ
หวานมันมันแปลกๆดีครับ บ้านผมบอกว่าผมแค่ระเบิด
แฟนน้องชื่ออะไรเหรอคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
พัดลม
<laughs> ซึ่ง เห็นเขาบอกว่าคุณเนี่ย คือ My m a g n e t ตัวจริง ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่